บิ๊กเต่าเปิดคดีใหม่ค่ะ พระวัดดังที่จังหวัดปทุมธานี พบโอนเงินวัดกว่า สิบสอง ล้านบาทให้กับสีกานะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยอมรับว่าตำรวจกองปราบได้รับทำคดีพระวัดดังจังหวัดปทุมธานีโอนเงินวัดให้สีกาจำนวนกว่า สิบสอง ล้านบาท อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน คดีนี้จะดูเส้นทางการเงินของบัญชีวัดเป็นหลัก หากพบใครเกี่ยวข้องก็จะต้องดำเนินการ ทางด้านของทนายอนันต์ชัยยืนยันว่าเป็นเรื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสีการายหนึ่งอาศัยอยู่ที่เยอรมันโดนพระวัดดังกล่าวฟ้องแพ่งหลังโอนเงินกว่า สิบสองจุดสอง ล้านบาทให้ไปและจะให้โอนกลับเข้าบัญชีส่วนตัวของพระ สิบสาม ล้านบาทแต่ไม่โอนคืน กระทั่งรู้ว่าเป็นเงินวัดจึงได้ปรึกษาทนายและเข้าแจ้งความ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ